อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำ การอุด EGR นะครับ สำหรับรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะมีตัวบำบัดไอเสียนะครับ ที่เรียกว่า EGR นั่นเองนะครับ อ่าบางคนก็ถามว่า จะต้องอุดไหมหรือ ถ้าไม่อุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วการอุด EGR ก็จะทำให้ป้องกันความสกปรก ป้องกันท่อไอดีสกปรกนะครับ เพราะว่า ไอเสียก็จะวนเข้าไป เผาไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จึงต้องอุด EGR แล้วการอุด EGR จะมีผลเสียอะไรนะครับ ซึ่ง EGR ออกแบบมาเพื่อ บำบัดไอเสียนะครับ แล้วก็เพื่อความประหยัดน้ำมันแล้วก็ลดมลพิษนะครับ ซึ่งถามว่าการอุด EGR นั้น อาจจะดีไหมนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้าเป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ ก็ ถือว่าป้องกัน การสึกหรอนะครับ เพราะว่า เครื่องยนต์จะมี คราบเขม่าสกปรกนะครับ ที่ท่อร่วมไอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลย นิยมการอุด EGR กันนะครับ ส่วนผลเสียก็จะเกี่ยวกับ มลพิษนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารถทั่วไปก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ รถส่วนใหญ่ก็ ก็ไม่มีนะครับ แต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาเนื่องจากมียูโรโฟร์ยูโรไฟว์นะครับ เพื่อที่จะให้ เกี่ยวกับมาตรฐานของการควบคุมมลพิษนะครับ
เงินพร้อมก็บ่อัก
ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือก ที่จะอุดหรือไม่อุดนะครับ ก็ ถ้าเราไม่อุด เครื่องยนต์เราก็เผาไหม้ได้สมบูรณ์หมดจดนะครับ เราก็ ถอดท่อไอดีมาล้างบ่อยๆเอานะครับ แต่ถ้าเราอุด ก็เกี่ยวกับมลพิษนะครับ ก็ต้องเลือกดูนะครับ ส่วน ถ้าเราไม่อุดนะครับ เราก็เปลี่ยนกรองอากาศหรือรักษาด้วย การถอดท่อ ถอดท่อไอดีมาล้างนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่แต่การอุด EGR นั้นจะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายในการที่ จะซ่อมบำรุงหรือถอด ถอดท่อไอดีออกมาเพื่อมาล้างหรือถอด EGR มาล้างบ่อยๆนะครับ ก็ จะมีค่าใช้จ่ายส่วนส่วนนั้นนะครับ แต่ถ้าเรา เราอุดไปแล้ว มันจะทำให้ คราบเขม่านั้นลดน้อยลงนะครับ ก็คือ ไม่สกปรก แล้วก็ตัว EGR เราก็ไม่ไม่ขัดนะครับ หรือ ใช้งานได้ แบบไม่ขัดข้องนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว อ่าก็จะใช้วิธีการอุด EGR กันนะครับ ซึ่ง อ่าเรื่องมลพิษก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็เลือกเอา อ่าความประหยัดของเราก่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกเอามลพิษที่สะอาดช่วยโลกร้อนนะครับ หรือ ช่วยสังคมอ่าก็แล้วแต่ท่านจะคิดมุมมองแต่ละท่านนะครับ สำหรับร้านเราก็รับนะครับ รับที่จะอุด EGR หรือแก้ไขส่วนเครื่องยนต์ หรือถอดท่อไอดีออกมาล้างเราก็รับนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการอุด EGR ของ อ่า Isuzu เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นแผ่นหนานะครับ แล้วก็อุดท่อไอดี ป้องกัน อ่าอุด EGR ป้องกันท่อไอดีสกปรกนะครับ แล้วก็ป้องกัน อ่าเกิดการขัดข้องของ อ่าตัวมอเตอร์ EGR นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ